เหมือนเป็นซีน ท่าเรือ ใดๆ นี่ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ อยุธยา พี่ปิงสวัสดีค่ะ ทำไมสวยจุงใช้ฟิลเตอร์ไง
วันที่25พี่บ้านเขียง เขียงจัดวันคริสต์มาส
ชอบละครโอบธรณีและทานตะวันสีเพิงมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ดูย้อนหลังได้ที่บากาบูนะคะ บรรยากาศดูลึกลับดี เป็นบ้านแบบบ้านเรือนไทยอ่ะ พี่เกดอยู่ไหมคะ พี่เกดไม่มาค่ะ วันนี้พี่เกดไม่มีคิวนะคะ ตอนนี้เหลือแค่ชิงกับบิว ฮัลโหลคุณบอสซีเค เข้ามาเร็ว พี่ชิงถ่ายละครเหนื่อยไหมคะ ก็มีเหนื่อยบ้างบางวัน ถ้าเราแบบนอนไม่พอ อะไรเงี้ย ทำไมพี่ชิงชิงสวยจังคะ ใส่ฟิลเตอร์ค่ะพี่หมิว
วันที่6วันอะไรวันพฤหัส
รำไทยให้ดูหน่อยครับ ถ้า รำไทยที่นี่ไม่น่าจะดีนะคะ พี่ปิง พี่ชิงไม่ได้อยู่กับพี่บีพี่บอสเหรอคะ ไม่ได้อยู่ค่ะ
ที่ไปต่างจังหวัดที่เครื่องบิน
แต่ว่าพี่บอสเข้ามาดูไลฟ์สดนะ พี่บอสเข้ามาไลฟ์กับน้องเร็ว
มันจะเอาตังค์
คุ้งเสน่หาถ่ายได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ ตอนนี้เกิน 50% แล้วค่ะ เพราะว่า
ลูกสองคน
ถ่ายเยอะมาก ถ่ายอัดมาก อย่างวันนี้แบบว่า เหมือน ถ่ายหมด เบรกดาวน์ไวอะไรเงี้ย ก็เลยเอาของพรุ่งนี้มาถ่าย
เขาตลอดคนละคันให้พี่ขับไปคนเดียวเขาขับพาต่างเกณฑ์ไป ป๋าเดชนี่มาจากโคราชมาทุกที
เล่น ROV อยู่ไหมคะพี่ชิงเล่นอยู่ แต่ว่าช่วงเนี้ยไม่ได้เล่นเลย เพราะว่า ไม่ว่างเลย ช่วงนี้ก็จะแบบว่า เอาเวลาไปนอน <laughs> เอาเวลาไปนอนนะคะ อย่างพรุ่งนี้ก็แบบ นัดกองเช้า เจ้าสาวจำเลยถ่ายได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ น่าจะประมาณ 90% แล้วค่ะ หน้าเต็มจังครับ ถ่ายละคร เต็มและขนตาก็ไม่มี ชิงชิงเล่น TikTok ไหมเล่นค่ะ TikTok น่าจะคริษฐา18
กุมภา
พี่ครับบทแล้วแต่ผู้ใหญ่จัดให้เหรอครับ ใช่แล้วครับ พี่ชิงชิงสู้ๆนะคะ support พี่ขอบคุณค่ะ ตอนนี้มี2เรื่องนะคะ ถ่ายเรื่อง คุ้งเสน่หาที่ถ่ายวันนี้แล้วก็ ถ่ายเจ้าสาวจำเลยจันทร์อังคารพุธ
มีนาทีทำไมได้ตั๋วไปไต้หวันเนี่ย ละคร
พี่ชิงอยู่ที่ไหนคะ ตอนนี้อยู่อยุธยาค่ะ
พี่ไม่เคยไป
เป็นซีนแบบ
เคยไปแต่สิงคโปร์
ซีนชุดนอนแล้วตอนนี้ ซีนชุดนอนไม่ได้นอนเพราะว่า
สะอาดไม่สกปรก
ไปจับผิดพระเอกนะคะจับผิดเรื่องอะไร
ฮ่องกงใช่ไหม
รอติดตามในคุ้งเสน่หาค่ะ นี่ขายของ น้องชอชอสบายดีไหม สบายดีค่ะ ช่วงนี้อ้วนท้วนสมบูรณ์ น้ำหนักขึ้น
บ้านเมืองเขาโอเค
เพราะว่ากินขนมเยอะมาก
ฮ่องกง อืมเขาบอกว่ามันไม่สะอาด
อยากให้พี่ชิงเล่นละครคู่กับพี่บลิววรพล ถ้ามีโอกาสนะ มีละครคู่แชร์วรากรไหม ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ อนาคตไม่รู้
จะกินอะไรนะกิน
ขายของเก่งมาก
ขาหมู
<laughs> จ้างได้นะคะพี่ปิง ทุกคน พี่ปิงอ่ะ แบบ ทำเสื้อขายนะคะ เข้าไปดู IG ติดตามได้
โอ้โห
เป็นแบบเสื้อ แบบว่ามัดย้อมปะ พี่ชิงนอนที่ไหนคะ วันนี้น่าจะนอนคอนโดค่ะ
อ๋อเหรอ
เพราะว่าถ้ากลับบ้านน่าจะแบบไกล พรุ่งนี้ก็มาถ่ายที่อยุธยาอีก
อืม
ฟีฟ่าไปไหน พี่น้ำปูนวันนี้ฟีฟ่าไม่มีถ่าย วันนี้ชิงถ่ายคุ้งเสน่หา
อืม
บทยาวมากอะทุกคน จะบอกว่า บท
อืม
ซีนเดียวอะ หนึ่งหน้า
เลี้ยงชอบอะไรนะ
สองหน้า
มันไม่เอาเนื้อเบียร์ไม่เอา
สามหน้า อันนี้คือแค่ซีนเดียวนะ
อืม
เอาพี่ยูโร
เบียร์ไต้หวันก็อร่อย เคยไปลองนะเป็นแพ็คนะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิไม่รอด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 
อ่านน้อง
สวัสดี
ยูโรนี่ก็แบบไลฟ์สดตลอดนะ
ครับผม
วันนี้ไม่มีถ่ายหรอเพื่อน
วันมีถ่ายวันจันทร์ครับผมพฤหัสเสาร์อาทิตย์ว่างครับ
ว่างเสาร์อาทิตย์ต้องรับละครอีกแล้วใช่ป่ะ
ยังไม่มียังไม่มียังไม่มี
ต้องรับละครแล้วล่ะ
พักแป๊บพักแป๊บ
พี่ก้อยบอก
สวัสดี
หยุด นี่เขาจะปิดกล้องแล้ว
เรื่องอะไรอ่ะ
ปิดกล้องพี่ใกล้แล้วจ้า
เรื่องอะไรอ่ะ
เอ้ยหนูให้คิวตลอดไม่เคยไม่ให้คิว
เรื่องอะไรอ่ะ
ถ่ายคุ้งเสน่หา
อุ้ยเออก็ถ่ายมีใครอยู่บ้างพี่พิมพ์อยู่ปะ
พี่พิมพ์ไม่อยู่ตอนนี้เหลือแค่บิว
พี่เจี๊ยบ ฮะ
ตอนนี้เหลือแค่บิวกับชิง
อ๋อบิวกับชิงเหรอ สู้ๆนะครับคิดถึงนะครับ
แหม แหมพูดเพราะขึ้นมาทันทีเลยนะ
ทำไมอ่ะ
พูดเพราะขึ้นมา
อ้าว
ไม่ปกติแบบว่าเพื่อนไม่ค่อยพูดเพราะด้วยไง
เอามึงจะยังไงอ่ะเออเอาไงอ่ะ <laughs> ต้องการแบบนี้
ไม่ชินไง
อ๋อไม่ชินโอเค
เพื่อนไม่ได้พูดแบบนี้ก็เลยแบบเฮ้ย โอ้ยคิดถึงเพื่อนอ่ะ
เราไม่ถ่ายอ่ะเหลือสองคนถ่ายถ่ายบิวคนเดียวเหรอ
เออตอนนี้ถ่ายบิวพายเรืออยู่ พายเรืออยู่ในคลองตอนเนี้ย
โอเค สู้
เป็นไงบ้างสบายดีนะช่วงเนี้ย
ๆสบายดีครับ happy ครับ
เออเออ
มีความสุขครับสวัสดีคิดถึงคู่นักสู้สถานฟ้าเลยนี่
เออ เออเนาะ เราแบบเราไม่ได้เจอกันแบบหมายถึงว่าไม่ได้เล่นละครด้วยกันแบบ กี่ปีแล้วอะสองปะ
สี่3-4 ปีแล้ว
เออ
ใกล้เสร็จ
อยากจะ
ยัง
แต่จะได้ถ่ายปะ
อะไร อ๋อเราต่างคนต่างเดินดีกว่าเนาะเป็นเพื่อนกันแบบนี้แหละ
เพื่อนต้องขาย นี่ไงบิวอะ คืออาจจะได้แบบออนอีกเรื่องไงเพื่อน
ฮะ อ่า
กล้องเราเนี่ย
ก็โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพระเอกโอ้โหพายเรือเสร็จแล้วเหรอฮะ
ไปเรือเสร็จแล้วฮะ
ยังพายไม่ได้เลย
อ้าวทำไมอ่ะ
นี่บิวบอกว่าแบบต้องลากนะ ต้องลากไปอ่ะเรือ จริงเหรอ
ทำไมอ่ะ
อ๋อน้ำมันเชี่ยว
น้ำมันเชี่ยว
อืม
โอ้สู้ๆเห็นไหมนักแสดงมันลำบากอะเนาะ
ไม่เป็นไรชอบถ่ายละคร
เอาเหรอ โอเค
ชอบทำงาน
อ๋อ
ชอบทำงาน
น้องบิว อะไรอ่ะแยบมันทำมาทำปอฟออะไรอ่ะ
กดกันเฉย
กุ๊ก อืม ชิงชิงน่ารัก
ปกติพี่พูดเพราะกับน้องชอชอแบบนี้ไหม
พูดพอบ้างบางเวลาครับ
เวลาจริงๆเพื่อนเป็นคนน่ารักไง
แล้วถ้าไม่จริงอ่ะ
เพื่อนเป็นคนจริงใจ
เออ
อ่ะ พี่ชิงจะมีละครคู่กับพี่เกสพลอีกไหมตอนนี้ไม่มีค่ะตอนนี้มีแค่สองเรื่องก็คือเจ้าสาวจำเลยกับคุ้งเสน่หา
อืม
ยูโรอะ ยูโรก็มีสามีชั่วคืน on air แล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยวมันจะขึ้น ครับปิดไปแล้วรอแน่ตอนนี้ถ่ายเข็มซ่อนปลายครับ ตอนนี้ถ่ายเข็มซ่อนปลายเรื่องเดียว
ก็คือของค่ายเมจิกอีฟเหมือนกันนะคะ
ถูกต้องถูกต้อง
ทำโดย กับพี่พิมพ์
ถูกต้อง ชิงชิง ยูโรพูดเพราะตลอดเลย ใช่ครับยูโรพูดเพราะ
ชิงชวนเข้มหน่อยเข้มน่าจะไม่ว่างปะ
เข้มไม่รู้มัน น่าจะมาไลฟ์เห็นมันบอกว่ามันจะไลฟ์วันนี้
อ๋อนี่ก็คือเตรียมเข้าของเพื่อน
ครับผม โอ้กู
คิดถึงนักสู้สถานฟ้าครับ
ไลฟ์ กูไลฟ์ทุกวันเลยเพื่อน
เห็นแล้วแหละ เห็นแล้วแหละ เห็นแบบ
มันบ้าง
พอเปิด IG มายูโรยศวรรษแบบว่ากำลังถ่ายทอดสดเลยอะตลอด
เออ
เห็นแบบเพื่อนไลฟ์ตลอด
ครับผม
เคนกับบัว เล่นคู่กันสักเรื่องสิเคมีได้อยู่นะ
อืมเคนกับบัว
เคยเล่นคู่กันแล้วค่ะเรื่องนักสู้สถานฟ้านะคะเรื่องนั้นก็คือยูโรเป็นเรื่องแรกด้วย
เออ ครับผม
แล้วก็
ใช่เป็นซูเปอร์ฮีโร่ด้วย
ปะ บูด้วย
บูด้วย
หนักมากก็คือเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่แบบถ่ายไปออนไป
อย่า ครับผม แต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดี
เรานี่ก็แบบ ผ่านกันมาแบบว่า
ผมชอบพี่ตั้งแต่เรื่ององค์บากครับ
7 โมงเที่ยงคืน
มึงเล่นเรื่ององค์บากปะ
กูไม่ได้เล่น
ขอบคุณมากเลยครับ
ไม่ได้เล่น
ตายแล้วองค์บากมาเล่นตอนไหนวะเนี่ย
เธอเล่นเหรอเธอเล่นองค์บากเหรอเธอไปเล่นตอนไหนอะ
มึงมาเล่นตอนไหนก่อน เออ ชวนแชปไลฟ์หน่อย ยูโรชวนมุกดาไลฟ์หน่อย
โอ้ยพี่แชป ตอนนี้ก็น่าจะว่างป่ะเพราะว่าพี่แชปไม่ได้ถ่ายไอ้ นางสาวส้มหล่นแล้ว
อืมปิดไปแล้ว นายฮ้อย เขาเล่นเป็นแสงโสม
เออเมาเลย
คนละแสงโสมกัน
อ๋ออ๋ออ๋อโทษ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 
ชิงอายุเท่าไหร่
อายุเท่ายูโรค่ะ
ชอบพี่ตั้งแต่เล่นบางระจันเมื่อกี้องค์บากตัวนี้ละมาบางระจันแล้วเหรอ โอ้
บางละจันบางละจันบางละ
ตายแล้ว ผมไม่ใช่พี่โทนี่จานะครับ
ไอจีพี่ชิงชิงชื่ออะไรเหรอคะ
เออ
ชื่อคริษฐา
พี่ใกล้ถ่ายเสร็จหรือยัง
ชื่อคริษฐาข้างบน
พี่สองคนอายุเท่าไหร่
ใกล้ถ่ายเสร็จแล้วยังคะในกอง ยังไม่เสร็จอ่ะยังอีกแบบเยอะอยู่เพราะว่าจริงๆอ่ะถ่ายเบรกวันนี้หมดแล้วเว้ยเพื่อนก็เลยเอาเบรกพรุ่งนี้มาถ่าย
เออ ก็ดีแล้วพรุ่งนี้จะได้ถ่ายน้อยไง นักสู้ท้านฟ้ายูโรเท่มาก
พอ
ขอบคุณครับ
ตอนรู้จักกันครั้งแรกเป็นยังไง ตอนแรกยูโรแบบเรียบร้อยมาก
แล้วตอนหลัง
เรียบร้อยมากแล้วก็แบบ เงียบแบบเงียบมากแล้วก็แบบว่ามาแบบว่า แบบยิ้มยิ้มแบบเป็นคนดีอ่ะเป็นคนดีแล้วแบบยิ้มแบบ อย่างเงี้ย เราก็แบบว่าเราก็กลัวแบบเขาเกรงอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่าชวนคุยแบบชวนเล่นเล่นไปเล่นมาเออไม่น่าเลยไม่น่าชวนเล่นเลย
ทำไมอ่ะผมเป็นคนยังไงอ่ะ
เธอเห็นฉันแล้ว
โอเค bye bye สู้ๆครับ
เห็นมาลาสีแล้ว
สู้ๆครับ
bye bye มาลาสีไปละ
bye bye ครับ
bye bye นะ ทุกคน bye bye ค่ะ
น้องสีเป็น bye bye นะจ๊ะยูโร
ใครวะ
แต่ละเนเรื่องของเขา
คุณพี่หนูไลฟ์สดอยู่
โทษโทษโทษ
สวัสดีค่ะพี่หวาย
สวัสดีครับ
นี่ผู้ช่วยผู้กำกับเรานะคะ
กดหนวด
นี่ costume
คอสูที่ไม่เหมือนคอสู
ช่างหน้า บาอ้อยทำไมตาเยิ้มขนาดนี้
มันดึกแล้วมันดึกแล้ว
มันดึกเหรอ
ดึกแล้วค่ะง่วงนอน
โอ้โห กับแก้มเพียบ
จะไปไหนอะโกนเหรอ
คุณจ๊อบ คุณจ๊อบแอบคุณจ๊อบแอบ
พี่เจ้าวิ่งหนีน่ะวิ่งหนี โล
ไปไหน
เข้าช่องใหม่ๆก็เป็นแบบนี้ใช่ปะ หนูไปอันนี้หรืออันนี้คะ
อันที่มีไฟ
แล้วก็วิ่งหนี
จะไปถ่ายแล้วนะ มืดมาก โอ้ my god ตอนแรกที่หนูหวัดดีทุกคนน่ะ หนูล้อเล่น <laughs> ตอนแรกที่หนูสวัสดีลาทุกคนน่ะหนูล้อ